วันนี้เราจะทำสาคูเปียกนะคะ สาคูคือกวนไว้แล้วนะคะ ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ นี่กวนแบบนี้ก่อน ใส่น้ำแล้วก็กวนไฟอ่อนนะคะ จนเป็น เขาเรียกว่าตาเขียดนะคะ ตากบตาเขียดนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ยายจะเอาถั่วดำลง ถั่วดำแช่น้ำแล้วก็ต้มแล้วด้วย แช่น้ำค้างคืนแล้วก็ต้มนะคะ มันจะได้นิ่ม มันจะได้ไม่แข็ง เพราะว่าถั่วดำแข็งมากเลย แล้วก็กวนใส่กันนะคะ กวนใส่กัน เปิดไฟอ่อน สัก 2-3 ก็ได้ เดี๋ยวยายจะใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย มันแข็ง มันเอาไว้นานมันแข็งเนาะ ยายก็เลยละลายน้ำร้อน ละลายแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่ติดหม้อ คนไปเรื่อยๆ คนไฟอ่อนๆ เนี่ยน่าอร่อยไหม กำลังมีควันขึ้น น้ำกะทิยายใส่น้ำกะทิสดไม่มียายใส่กะทิผงนะคะ ใส่กะทิผงละลายน้ำร้อนนะคะ ก็ได้มาแบบนี้เลย ได้มาแบบนี้นะคะกะทินะ เนี่ย จากซองนะคะกะทิจากซองค่ะ อยู่เมืองนอกก็ apply เอานะคะ อยู่เมืองนอก apply เอา ไม่จำเป็นต้องว่าซื้อกะทิสดกะทิสด ถ้ามีเราก็ใส่ไม่มีเราก็ไม่ใส่ มันก็ได้เหมือนกัน ถ้าไม่ว่างออกไปซื้อมันก็ยุ่งยากเนาะ ไปก็ต้องเสียค่ารถค่านั่นอีก ก็อยู่บ้านมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ แบบง่ายๆค่ะ อยู่แบบง่ายๆ กินง่ายๆค่ะ ทีนี้ยายจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลง ชิมดูซิว่าจะหวานไหม เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลก่อนนี่น้ำสาคูจะไม่สุกนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทำให้ไปรัดเม็ดสาคูเอาไว้ไม่สุกนะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำตาลทีหลังนะคะ เดี๋ยวชิมดูซิว่า หวานไหม หวานพอหรือยัง ยังไม่พอใส่หมดเลย สาคูยายต้มแล้วใส่เกลือด้วยนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ล้างช้อนก่อน ใส่ใหม่ ชิมใหม่นะคะ ช้อนล้างแล้วนะคะ ยังไม่หวาน เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวลงนะคะ ไม่หวาน ขอเติมอีกหน่อยนึง แต่ไม่หวานมากนะคะ หวานนิดๆ เสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นสีนี้เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวสีออกน้ำตาลนะคะ มันถึงไม่เป็นสีขาว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะตักใส่ชามเสิร์ฟ ปิดไฟเลย สุกแล้ว สุกเรียบร้อยนะคะ นี่คือสาคูเปียกถั่วดำนะคะ สาคูถั่วดำนะคะ ทำง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆค่ะ แล้วยายจะใส่ เดี๋ยวเอาช้อนใหม่ก่อน ใส่น้ำกะทิลงไป ใส่น้ำกะทินะคะ นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เนาะ สาคูเปียกถั่วดำนะคะ สาคูถั่วดำนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ